สวัสดีครับชาวธนูครับผมณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงชาวธนูในเดือนมิถุนายนนะครับมาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็การเลือกตั้งก็ผ่านพ้นกันไปด้วยดีนะครับ การเมืองก็คงจะคลี่คลายหลังจากวันที่2มิถุนายนไปแล้วนะครับตอนนี้มันยังชุลมุนวุ่นวายดาวพุธกับราหูทับกันอยู่นะครับ มาดูชาวธนูลัคนาราศีธนูนะครับใช้ได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ผมพยายามจะพูดให้สั้นกระชับตรงประเด็นนะครับ โดยเน้นเนื้อหาสาระเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดูทั้งราศีจักรนวางจักรนะครับดูมุมดาวประกอบนะครับ ก่อนอื่นมาดูมุมดาวนะครับชาวธนูเนี่ยค่อนข้างจะโชคดีมุมดาวเกื้อหนุนดวงชะตาในมุมโยกหน้าและตรีโกณนะครับดาวเสาร์โยกหน้าราหูกับพฤหัสตรีโกณนะครับ นอกจากนี้มีอาทิตย์กับดาวพุธเข้ามาเล็งในครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนะครับ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินน่ะ จรเข้าเรือนสหัชชะโยกหน้าลัคนาก็ถือว่าเป็นมุมดาวที่ดีนะครับการเงินหมุนเวียนดีนะครับ ขยันติดต่อวิ่งเต้นหาเงินเก่งนะครับ ดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินเข้าสหัชชะดาวสหัชชะ จรเข้าเรือนปุตตะแปลว่าช่วงนี้ก็ติดต่อธุรกิจการงานใหม่ๆโครงการใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่นะครับหรือไปติดต่อ เกี่ยวกับลูกหลานบริวารลูกน้องก็ได้นะครับติดต่อวิ่งเต้น บางคนก็อาจจะไปเยี่ยมลูกหรือกำลังเห่อกับการมีลูกหลานก็ได้นะครับในช่วงนี้ บางคนอาจจะได้หลาน บางคนอาจจะได้ ลูกนะครับ ดาวปุตตะจรเข้าเรือนมรณะก็แปลว่าลูกอาจจะต้องเดินทางไกลนะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยลูกอาจจะไปส่งลูกนะ หรือ ไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศบางคนอาจจะไปสอบเรียนต่อนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเป็นช่วง บางคนก็แฮปปี้เกี่ยวกับลูกหลานบริวารประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานหรือประสบ ความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนนะครับ ก็ทำให้เจ้าชะตาก็มีโอกาสได้ไปเลี้ยงฉลองนะครับ มาดู ดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวตนุลักษ์ กับเจ้าเรือนพันธุนะครับเป็นราชาโชคนะครับ ตีโกณถึงลัคนาก็มุมดาวที่ดีนะครับ เป็นมุมดาวที่ทำให้เจ้าชะตามีความสุขสนุกสนานนะครับ ช่วงนี้ชาวธนูจะรักลูกมากนะครับรักลูกรักหลานทุ่มเทให้กับลูกหลานมากนะครับ ดาวเจ้าเรือนปุตตะจรเข้าเรือนมรณะนะก็อาจจะหมายถึง พาลูก ไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้หรือเดินทางไกลนะครับหรือไปส่งลูก รับตำแหน่งหน้าที่ใหม่นะครับ หรือส่งลูกไปเรียนต่อนะ บางคนลูกหลานอาจจะเจ็บป่วยนะครับไปเยี่ยมลูกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วน ดาวพฤหัสยังหมายถึงพันธุด้วยนะครับพันธุเป็นราชาโชคนะครับจร ก็เรือนปุตตะนะก็บางคนก็อาจจะมีเงินทองซื้อรถซื้อบ้านหรือซื้อที่ดินให้กับลูกหรือมอบธุรกิจให้กับลูกไป ดำเนินต่อนะครับ ดาวมฤตยูจรอยู่เรือนอรินะครับในด้านที่ต้องระมัดระวังก็คืออาจจะมีคนใช้บริวารเนี่ยนะสร้างความยุ่งยากให้กับเจ้าชะตานะครับ บางคนก็อาจจะเป็นโรคเรื้อรังรักษาไม่หายหมอตรวจไม่เจอนะครับ ดาวมฤตยูมันดาวอาเพศนะครับ บางทีหมอวินิจฉัยไม่ถูกว่าเป็นโรคอะไรนะ ในด้านดีนะดาวมฤตยูอยู่อริก็แปลว่าดาวมฤตยูเป็นดาวอาเพศเนี่ยเขาไปกำจัดศัตรูคู่แข่งนะครับ นะก็ทำให้ปัญหาอุปสรรคหมดไปนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับ ดาวเจ้าเรือนสุภะกับดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกัมมะจรเข้าอริในครึ่งเดือนแรกนะครับ ในครึ่งเดือนแรกในธุรกิจการงานมักจะมีปัญหานะครับอาจจะรวมทั้งคู่ค้าหุ้นส่วนหรือคู่ครองอาจจะมีปากมีเสียงถกเถียงกันด้วยนะครับ พุธทับกับราหูคู่ศัตรูนะครับ หรือบางคนก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยอาทิตย์เจริญสุภะเนี่ยระวังมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งขอให้อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในครึ่งเดือนแรก มาครึ่งเดือนหลังนี่ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากนะครับดาวอาทิตย์กับดาวพุธจรมาเล็งลัคนานะครับมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับ คู่ครองที่เคยมีปัญหากันก็อาจจะ ทำให้มีความสัมพันธ์กันดีมากขึ้นนะครับ คู่ครองจะเป็นคนฉลาดนะครับไหวพริบปฏิภาณดีนะมีโอกาสช่วยเหลือธุรกิจการงานให้ประสบความสำเร็จ ดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะนะครับกับเจ้าเรือนวินาศจรทับกับดาวพระศุกร์นะครับ เจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนลาภะอยู่ที่เรือนมรณะเนี่ยนะครับช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ ดาวพระศุกร์ในด้านเสียนะครับจริงๆดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคนะครับ จรอยู่เรือน วินาศนะเจ้าเรือนปุตตะ จรอยู่มรณะเนี่ยนะครับก็อาจหมายถึงลูกหลานเจ็บป่วยนะครับ นอกจากนี้ความหมายคำว่าวินาศมรณะก็แปลว่า ความเสียหายที่มันร้ายแรงนะครับถึงขั้นล้มละลายไม่มีนะครับ ส่วนดาวพระศุกร์เจ้าเรือนอริมรณะก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคหมดไปนะครับชีวิตความเป็นอยู่จะแฮปปี้มากขึ้นนะครับส่วน มันเกี่ยวกับผู้ที่เกิดกลางวันและเกิดกลางคืนด้วยนะครับดาว พระศุกร์เนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดกลางวันก็อาจจะหมายถึงอรินะครับส่วนผู้ที่เกิดกลางคืนหมายถึงลาภะนะครับ อริมรณะแปลว่าศัตรูปัญหาอุปสรรคหมดไปนะครับ ส่วนผู้ที่เกิดกลางคืนลาภะมรณะนะครับก็แปลว่า โชคลาภต้องไปหากินต่างถิ่นแดนไกลนะครับ โอเคหรืออาจจะมีโอกาสเดินทางไกลในการหาโชคลาภหารายได้ในช่วงนี้นะครับ ต่อไปมาดู ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นราชาโชคในเรือนปุตตะบอกไว้แต่แรกแล้วนะครับถือว่า ดวงยังโชคดีอยู่นะครับ จะได้ผลดีจากการลงทุนนะครับโดยเฉพาะใครลงทุนช่วงนี้ก็มีโอกาสได้กำไรดีนะครับ จะโชคดีจากการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะครับเล่นหุ้นเล่นหวยก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการกีฬาบันเทิงนะครับนะ ก็จะประสบความสำเร็จนะ บางคนก็แฮปปี้กับธุรกิจใหม่ๆนะครับโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับดาวพฤหัสทับกับดาวราหูนะครับ แปลว่าการประกวดก็ได้บางคนลูกก็อาจจะเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จหรือประกวดแข่งขันประมูลนะหรือประกวดเป็นดาราหรือเป็นนักกีฬาก็จะประสบความสำเร็จนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ บางคนอาจจะได้ลูกได้หลานนะครับ เจ้าชะตาไปอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าทำให้เป็นคนร่าเริงสนุกมองโลกในแง่ดีนะครับ นอกจากนี้มีโอกาสได้ไปคลุกคลีกับลูกหลานบริวารหรือลูกน้องนะครับทำตัวเป็นกันเองนะครับ บางคนที่ปรารถนาอยากได้ลูกได้หลานก็มีโอกาสที่จะได้นะครับช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคมาอยู่ตรงนี้นะครับ บางคนเห่อลูกเห่อหลานมากนะครับในช่วงนี้นะครับ บางคนลูกหลานเพิ่งเกิดก็อาจจะเห่อมากเลยทีเดียวหลงรักลูกมากนะครับเนื่องจากราหูอยู่ปุตตะเนี่ยนะ ส่วนใครที่ ทุ่มเทและตามใจลูกมากเกินไปก็ระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับอาจจะทำให้ลูกหลานเสียคนได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปดูเรื่องการงานนะครับใน2เดือนที่ผ่านมาชาวธนูเนี่ย ประสบปัญหากับธุรกิจการงานนะครับ เนื่องจากดาวการงานไปทับดาวราหูคู่ศัตรูเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดเป็นปัญหาขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกัน การเซ็นสัญญาเอกสารต่างๆก็มักจะมีเหตุให้ล่าช้าหรือคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปนะครับในครึ่งเดือนแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยทีเดียวนะครับ บางคนรับปากอะไรไว้ก็ไม่ได้ทำตามคำพูดนะครับมักจะมีเรื่องปวดหัวเหนื่อยบางครั้งก็รู้สึกท้อแท้ทำงานนะครับ พอเข้ากลางเดือนมิถุนายนไปแล้วนะครับการงานเริ่มขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างมีศัตรูคอยทำลายชื่อเสียงเครดิตนะครับแต่ก็ สามารถแก้ไขได้นะครับเพราะว่าชาวธนูเนี่ยเป็นคนฉลาดมองโลกในแง่ดีสติปัญญา ดีเลิศนะครับเป็นคนที่มีความรู้ดีนะครับสามารถใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ในครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับผลของการมานะพยายามในการต่อสู้ฟันฝ่ากับปัญหาอุปสรรคต่างๆจนสามารถประสบชัยชนะนะครับ ได้ชัยชนะจากคู่แข่งได้ลูกค้าได้งานเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ได้มาแบบง่ายๆฟุกๆด้วยนะครับชาวธนูสามารถตกลงเซ็นสัญญา MOU นะครับ กับคู่ค้าหุ้นส่วนหรือเซ็นสัญญาการต่องานนะครับ เพิ่มธุรกิจการงานนะครับกับคู่ค้าหุ้นส่วน ช่วยเพิ่มยอดขายยอดการสั่งซื้อมากขึ้นนะครับ ดาวพุธดาวกัมมะหรือแปลว่าการงานนะครับเป็นเกษตรจรทับกับดาวอาทิตย์เจริญสุภะเป็นราชาโชคแปลว่าช่วงนี้ชื่อเสียงเกียรติยศชาวธนูเด่นมากนะครับ เป็น ดาวพุธกับดาวอาทิตย์จรมะเร็งลัคนาเนี่ยนะครับก็ทำให้ มีความคิดความอ่าน ฉลาดนะครับในการพลิกแพลงแก้ไขปัญหา ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยช่วยชาวธนูโชคดีมีลูกค้า มากขึ้นนะครับ มีลูกค้าแบบราชาโชคด้วยนะครับได้มาแบบฟุกๆนะฮะบางคนไม่คาดว่าจะได้ก็ได้งานเข้ามานะครับช่วงนี้ถ้าใคร ตกงานหรือกำลังหางานก็มีโอกาสได้งานทำนะครับก็ขอให้พยายามนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นนะครับ ใครที่รอ บรรจุราชการหรือบริษัทเอกชนก็มีโอกาสที่ได้เซ็นสัญญา ในการทำงานในเดือนนี้แหละครับประมาณกลางเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับ การงานโดดเด่นมากนะครับเป็นที่นิยมชมชอบของ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับ ผู้ที่ทำงานค้าขายทั่วไปงานตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์ครูอาจารย์หรืองานด้านการศึกษาด้านต่างประเทศ จะมีงานเข้ามาเยอะมากนะครับ นะ ผู้ที่ทำงานด้านกฎหมายและงานประกันชีวิตหรือประกันวินาศภัยนะครับ การงานจะรุ่งมากนะครับงานไหลมาเทมาช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตในเรื่องธุรกิจการงานนะครับลุยให้เต็มที่ได้เลยนะครับ ผู้ที่สมัครงานด้านต่างประเทศหรือบริษัทต่างชาติก็จะสำเร็จสมหวังนะครับ คนที่ตกงานหรือหางานทำก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญาทำงานในช่วงกลางมิถุนาถึงกลางกรกฎาคมนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับดวงเริ่มดีขึ้นนะครับ มาดูเรื่องการเงินดาวเสาร์ดาวเจริญการเงินสัมพันธ์ดีกับลัคนาในมุมที่โยกหน้านะครับ นอกจากนี้ เดือนนี้นะครับมิถุนาดาวพฤหัสดาวตนุรักษ์ของเจ้าชะตาก็เป็นเข้มแข็งทั้งในราศีจักรและนวังจักรนะครับเด่นมากนะครับ นอกจากนี้ดาวการเงินดาวเสาร์เนี่ยนะครับ ก็เข้มแข็งทั้งในราศีจักรและนวังจักรนะครับ ก็ทำให้การเงินของชาวธนูหมุนเวียนดีนะครับ การติดต่อวิ่งเต้นหาเงินการลงทุนร่วมกับญาติพี่น้องหรือหาเงินจากการโฆษณาประชาสัมพันธ์การสื่อสารคมนาคมโลจิสติกจะประสบความสำเร็จนะครับโอ้ช่วงนี้ถือว่าการเงิน ดีมากนะครับ เดือนนี้ชาวธนูจะหมุนเงินได้ดีมากนะครับเพื่อนหรือญาติพี่น้องจะชักนำไปหาเงินทองบางคนได้เงินจากการเป็นนายหน้าขายที่ดินมีเงิน ไปซื้อบ้านใหม่หรือรถใหม่นะครับบางคนโชคดีจากการ เสี่ยงจากการเล่นหุ้นเล่นหวยชาวธนู บางคนจะรักและทุ่มเทกับลูกหลานมากนะครับบางคนจะมอบทรัพย์สินเงินทองหรือธุรกิจให้กับลูกๆไปบริหารต่อนะ ชาวธนูเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับเป็นช่วงชีวิตที่มีความสุขสมหวังนะครับปรารถนาอะไรก็มักจะสำเร็จสมหวังนะครับ ชาวธนูที่ร่ำรวยก็มักจะแบ่งปันทรัพย์สินเงินทองช่วยเหลือญาติพี่น้องนะครับโอ้ นะหาเพื่อนหาญาติดีๆแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆนะครับในยุคปัจจุบัน นะครับ พยายามรักษานะพยายามคบคนธนูไว้ให้ดีนะครับช่วงนี้เป็นชีวิตที่รุ่งมากนะครับ ความรักคู่ครองนะครับในครึ่งเดือนแรกเนี่ย ชาวธนูไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับมักจะมีปากเสียงถกเถียงกันบ่อยนะครับคน ไม่ใช่เฉพาะครึ่งเดือนแรกนะครับ2 เดือนมาแล้วนะครับจนถึงวันที่2 มิถุนายนนั่นแหละทุกอย่างถึงจะดีขึ้นนะครับ คนโสดถ้าไปหลงรักเด็กก็มักจะมีเหตุให้หมางเมินห่างเหินกันนะครับบางคนก็ถูกเด็กหลอกเอาก็ได้นะ เพราะดาวปุตตะมรณะก็แปลว่าเด็กหนีไปแล้วนะครับ ดาวราหูอยู่ปุตตะแปลว่าหลงรักเด็กมากหลงรักคนรักมากทุ่มเทให้เขาทุกอย่างรักเขามากก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตาเหมือนเพลงเขาว่าไว้เนี่ยนะครับ คนที่แต่งงานแล้วก็มีเรื่องระหองระแหง นะเหมือนลิ้นกับฟันนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็อดทนรอคอยนิดนึงนะครับสถานการณ์มันแค่จังหวะช่วงที่ ดาวคู่ครองเนี่ยไปทับดาวราหูคู่ศัตรูนะครับในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องกันเลยนะครับชีวิตรักแฮปปี้นะครับคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักใหม่นะครับนะ อาจจะได้เจอคู่แท้ด้วยนะครับดาวปัตตนิจรก็เรือนปัตตนิเป็นเกษตรแปลว่าโอกาสได้พบคู่แท้นะครับ นะ แถมดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคของปัตตนิด้วยนะครับได้ เจอคู่แบบฟลุกๆแบบราชาโชคนะครับไม่ได้คาดหวังนะ คนโสดก็มีเกณฑ์จะได้พบคู่แท้โดยบังเอิญนะครับซึ่งสามารถพัฒนาไปสู่ความรักที่ยั่งยืนต่อไปได้นะผู้ที่แต่งงานแล้วนะครับคู่ครองก็ทำตัวดีมีเสน่ห์และมีเกียรติน่านับถือนะ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่คู่ครองก็มีความมั่นคงนะครับฉลาดช่วยเหลือสนับสนุนธุรกิจการงานเป็นอย่างดีนะครับ เจ้าชะตาเป็น ช่วงนี้ถือว่า ชาวธนูเนี่ยนะครับการงานก้าวหน้านะ จะได้ลูกค้าหรือคู่ค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับเดือดร้อนมีปัญหาอะไรก็ให้คู่ครองคนรักเข้าไปช่วยเจรจากับคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับ ซึ่งจะช่วยให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับชาวธนูปกติสุขภาพดีนะครับ เป็นคนที่มีอารมณ์ดีนะเพราะดาวพฤหัส เป็นดาวเกี่ยวกับมองโลกในแง่ดีดาวตนุรักษ์นะครับแถมจรก็เรือนปุตตะปุตตะแปลว่าร่าเริงสนุกสนานทำตัวเหมือนเด็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า สุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็จะดีไปด้วยนะครับ แต่ก็ให้ระวัง สุขภาพของคนรักคู่ครองหรือลูกหลานนะครับมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับส่วน ลูกหลานก็อาจจะมีโอกาสเจ็บป่วย ทั้งเดือนนะครับเพราะดาวปุตตะเข้ามรณะเนี่ยนะครับ ก็ ขอจบคำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ ชาวธนูต้องระวังอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆนะครับ14 มิถุนาถึง 18 มิถุนาเนี่ยนะครับ มิถุนา ก็เป็นจังหวะที่ อาจจะ ในระหว่างจากมฤตยูมาทับลัคนานะครับก็ระวังนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับขอให้ทุกคน โชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ